วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีค่ะ เราจะส่งไม้มงคลนะคะ ให้กับ คุณแม่แอลนะคะ ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนะคะ เป็นว่านโบราณที่คนสมัยก่อนนะคะ ปลูกไว้หน้าร้านค้านะคะ เพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทอง หรือแม้แต่เรียกลูกค้าเข้าร้านนะคะ พี่กี้เคยเห็นว่านชนิดนี้นะคะ ปลูกเยอะมากที่ประเทศกัมพูชาค่ะ โดยเฉพาะหน้าโรงแรม หน้าร้านอาหารนะคะ มีเยอะมากๆค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะที่ประเทศไทยของเรามีเยอะก็คือที่พัทยาค่ะทุกคน ตามร้านอาหาร ร้านค้านะคะ ตามที่พักต่างๆเนี่ยจะปลูกว่านชนิดนี้ ไว้บริเวณหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านหน้าร้านนะคะ หน้า โรงแรมนะคะ เป็นว่านมหาเสน่ห์ หรือว่านดอกทองค่ะ ส่วนดอกที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะนะคะ ออกดอกเยอะปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลด้วยการรองน้ำที่ก้นกระถางค่ะ ก็จะส่งผลให้ออกดอกต้นแข็งแรงต้นสวยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ อยากจะได้ดอกนะคะของว่านชนิดนี้นะคะ ก็ต้องดูแล ง่ายๆด้วยการ ใช้ภาชนะรองก้นกระถางค่ะ ก็จะทำให้ มีดอกจำนวนมากแบบนี้นะคะ นับไม่ถ้วนเลยค่ะ ต้นนี้จะไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ว่านมหาเสน่ห์ค่ะ ส่วนว่านชนิดที่2นะคะก็คือว่านสาวหลงค่ะ ว่านชนิดนี้นะคะเป็นว่านที่หอมมากๆค่ะ ในบรรดาต้นไม้นะคะ ทุกชนิดว่านชนิดนี้ถือว่าเป็นว่านที่หอมทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นรากใบหรือแม้แต่ลำต้นนะคะ วิธีการสังเกตนะคะว่าว่านดอกทอง หรือว่านมหาเสน่ห์แตกต่างจากว่านสาวหลงตรงไหนให้ดูที่หลังใบค่ะ ถ้าหลังใบนุ่มๆเหมือนกำมะหยี่นะคะลำต้นก็จะสูงกว่านะคะ เป็นว่านสาวหลงค่ะ ว่านสาวหลงเนี่ยนะคะ ปกติแล้วพระสงฆ์เนี่ยนะคะ ที่ซื้อจากที่บ้านก็จะเอาไปทำเป็นผงพระค่ะทุกคน เอาไปผสมทำเป็นผงพระนะคะ ว่านสาวหลงค่ะทุกคนหายากนะคะ และ ชนิดที่3ค่ะ ที่เป็นไม้มงคลประจำบ้านของเรานะคะ ก็คือไม้แหย่แย้ หรือว่านเทวบุตรค่ะ กระถางนี้นะคะ จะเดินทางไปที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นไม้มหามงคลทั้ง3ชนิดนะคะ พร้อมจะเดินทางวันนี้วันพุธค่ะ วันพุธถือว่าเป็นวันดีในการส่งมอบว่านนะคะ และหลังจากที่ คุณแม่ได้รับแล้วนะคะ ก็ รอวันพุธนะคะ วันพุธ ค่อยเปลี่ยนกระถาง หรือเพิ่มดินนะคะ วันนี้จะส่งให้ ในวันพุธนะคะ ขอบคุณคุณแม่แอลนะคะ ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ